ผูกง่ายๆเลย
ไม่
นะ
ไหน
ถ้าผูกไม่ดีนี่หล่นนะ
ผมต่อ
คนนั้น
คนน่ะหล่นนะ
คน คนละหล่น คนไปก่อนเลย
ใช่
ม้านี่ไปสบายแล้ว
คนนี่หล่นนะ
เดินต่อ
กลับแล้วเหรอเนี่ย
อ่ะ ผมก็ต้องเชื่อ
บอกอาเจกเชงไม่ต้องไปซื้อบิ๊กไบค์อาเจกซื้อไปซื้อบิ๊กไบค์เราซื้ออันนี้ขี่ดีกว่า
ซื้อมาเลย
เออซื้อไป
ไม่อันตรายเลย
เป็นไรมา
อันตรายหรือเปล่าก็เหมือนกันแหละครับ
ตกแขนหักเลย
ต้องเก็บกับมอเตอร์ไซค์อีกเด้อ
<laughs>
ส่งหลายทีแล้ว
ตกนี่แขนหักเลยนะถ้าตกไม่ถูก
ทำไมถึงตกนะครับ
ทีมันโหดไป
รถพยศเนี่ย
กับมือนั้นมันตื่นควายอ่ะ
อ่า
อยู่บ้านหนองเมฆอ่ะ
อ๋อ
ควายไล่คุ้มมันน่ะ
เนี่ย
ที่ดีดอก
<laughs> พันหนากับพันเร็วใช่ไหม
มา
จะกลับบ้านเลยเว้ย
จะกลับบ้านแล้ว
บอกกูง่วงนอนแล้ว
เออ
ไปแล้ว
ไม่มีไฟท้ายไอ้ขี่ไปส่งนั่นนะฮะขี่ไปท้าย
เนี่ยข้อมันเนี่ย
โอ้ข้อลำสันมากครับ ดูกล้ามเนื้อตรงสะโพกตรงขาดีฮะโอ้นักกีฬาเพาะกายดีๆดิ
ต้มนี่ต้องต้ม2 วันถึงจะกินได้
เอาละ
เปื่อยไม่เป็น
ไม่มี
แมววิ่ง
อ้าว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 เจ้าจะไปไหน โอ้วิ่งทันทีเลย เครื่องติดเร็วแน่
ทีเดียว
โน
ดีใจจะกลับไปแล้ว
ดีใจได้กลับบ้านแล้ว
เลยกลับบ้าน
ไปทางไหนครับ
กลับทางนั้น
ออกไฟแดงหรือเปล่า
Stop. Next.
โอ้
Next.
เออ
Next.
เออ ฟังรู้เรื่องเลย
ไปเรื่อย
เวลาเนี่ยเอาโอ้ย ไปเด้อ
ครับผมสวัสดีครับ โอ้ ชกอัพไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วเนี่ย ดีไปหน่อยวะเนี่ย โอ้ตัวสูงมันจะ สูงตั้งแต่10 ล้อเลยเนี่ย